ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจถึงเวลาที่เทพชูตัวอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลกด sub ช่องผมเจ้แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมีทอยโค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะเอาหุยหุยกลับมาแล้วกับซีรีส์ในตำนาน Blox Fruits ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับเกเรซินคนเดิม เพิ่มเติมคือกูเจอหนอนทะเลทอดมาทำอะไรแถวนี้ครับพี่ มาทวงหนี้หรือเปล่าจ๊ะกูระเบิดพลังไปเลยละกันแน่มาถึงมาบุกถึงเมืองพี่เลยนะแม่เอ้ยสมัยก่อนเดี๋ยวพี่ต้องหาเองนะเดี๋ยวนี้เองมาหาพี่แล้วเหรอคิดถึงแล้วที่คิดถึงหำพี่เอ้ยไม่ใช่จริงๆพี่ก็อยากเอาหำเองไปทำเนี่ยผ้าคลุมไอ้หนวดขาวเอ้ยไม่ใช่หนวดดำนะพี่ยังไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้เอาเอาไว้ก่อนเราจะมาทำนี่เลยฮะเขาเรียกว่าโยรูเล็กในตำนานเออเป็นคำสาปที่เรายังแก้ไม่ได้นะครับหลายคนบอกว่าเกเรซินมึงเนี่ยยังหาโยรูเล็กไม่ได้เลยส่วนไอ้จอนนี่ก็ยังหาเคียวไม่ได้เลยเดี๋ยววันนี้แหละฮะกูจะมาหาให้ได้เลย <laughs> แต่ก่อนอื่นขอจัดการไอ้พวกนี้ก่อนนะไม่เงยมาลังควานเกาะบ้านเกิดกูเงื่อนไขในการหาดาบโยรูเล็กนั่นก็คือการเสกบอสแอดมินนั่นเองนะครับโดยการหาถ้วยหรือว่าจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำโอวัลตินไมโลโอวัลตินส้นตีนอะไรก็นั่นแหละเออโดยการหาจากกล่องนะครับต้อง on เซิร์ฟห้าชั่วโมงหรือว่าจะตีบอสตามเกาะต่างๆก็ได้บอสที่เกิดทุกๆสิบห้านาทีก็จะมีโอกาส drop เหมือนกัน ตอนนี้น้อง เอฟ ซี เราหาจอกศักดิ์สิทธิ์พบแล้วแต่ว่าเราต้องไปกดสีทั้งสามสีโดยการซื้อฮาคิก่อนฮะซึ่งฮาคินั้นจริงๆกูก็มีเยอะแล้วนะไหนขอเปลี่ยนฮาคิก่อนดิมันต้องใช้อะไรบ้างมันต้องใช้สีอะไรบ้างน้องน้องก็บอกว่าใช้สีแดงสีขาวสีชมพูครับพี่โอเคได้เลยเดี๋ยวกูซื้อก่อนเลยตอนนี้ผมก็เปลี่ยนสีฮาคิเป็นสีแดงแล้วฮะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับเพื่อจะกดสลักตรงนี้เลย โอเคจัดไปปรับเรียบร้อยต่อไปก็เปลี่ยนสีสีชมพูฮะต่อไปโอ้โหมึงอยู่สักไกลเลยอยู่บนปราสาทขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ยบนนี้ฮะกูมาทาสีหรือกูมาก่อสร้างหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเกเรซินไปเราต้องมุ่งหน้าขึ้นไปโอเคไม่งั้นกว่ากว่าจะถึงดูโอ้โหนี่โบสถ์หรืออะไรครับเนี่ยนั่นไงที่แต่ว้าวมาอยู่ทำไมบนนี้ก่อนกูถามจริงโอเคไปกดเลยละกันปั๊บก็ไปอ่ะจริงๆมันมีสีขาวด้วยแต่น้องเขาแตะไปแล้วงั้นผมพร้อมแล้วละครับพี่มาพร้อมแล้วฮะมาแล้ววัดเอ็ดวินหวดเลยละกันชบชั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 บอี โยรู้ใหญ่อะผมมีแล้วก็พี่แต่ผมขอโยรู้เล็กนะพี่นะบอสลินดาเออเดี๋ยวนี่เป็นไงล่ะพี่ขาวจั่วเลยอันนี้ทาแป้งตาอะไรกันเนี่ยสาแม่ครัวหรือเปล่าเฮ้ยนั่นปลากระป๋อง พี่ทาแป้งอะไรแป้งแก่เหรอตัวขาววิ่งเลยนะพี่นะนี่หัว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 ยับยับหัวยับยับบอสตัวนี้นะครับมันจะมีสองร่างด้วยกันนะท่านผู้ชมเออร่างต่อไปมันเปิดออร่าสีดำของมันนะเหมือนมันโกรธหรือมันปวดขี้กูไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้กูเรามีไดโนเสาร์จากยุคทรีเชียนมาช่วยด้วยนะนะโอ้โหมันโคตรเท่เลยเออไดโนเสาร์แม่งต่อยโคตรเท่ไดโนเสาร์แม่งตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ากูเลยมึงดูดิว้าวเฟี้ยวเกินไปแล้วพี่ว้าวและตอนนี้ลินดาใกล้จะตายแล้วฮะสำหรับบอสแอดมินโอเคมาแล้วครับผมไม่ได้อะไรเลยมาอีกแล้วครับผมวาคิลี่หน้าปลูดเออไม่ได้ปิดอะไรเลย เกลือแดกครับผมตัวแรกถ้ามันได้ตัวเดียวเลยก็ไม่ใช่เกเรซินดีฮะราชาเกลือไอชิบหายตัวแรกผ่านไปตัวที่สองผ่านมาครับผมนี่น้องก็หามาให้อีกแล้วครับไปเลสโก้เขาขอถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะไป นี่กูเป็นผู้ว่าหรือเปล่าเนี่ยนะคนขอถ่ายรูปกูเยอะจังเลยพร้อมแล้วก็ยัดหน้ามันเลยแล้วกันเอาพุ่งไปแล้วก็ฟันจวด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 เหมือนเดิมครับผมครั้งนี้เราตีกันกี่คนเนี่ยสามสี่คนเดี๋ยวไม่ต้องมาเพิ่มอย่างแน่นอนเพราะมันเห็นว่าลินดาเกิด เดี๋ยวมันมาแน่นอนเออไปหัวเลยปั๊มนี่ฮะฟันฟันฟันยับยับฟันยับยับอันเราไว้ก็แบบสบึ้มบั้มซัมเบ้แม่งเอ้ยแต่ละคนผลพาสามสี่คนโอเคใกล้แล้วเรียบร้อยครับผมมาอีกแล้วฮะวาคิลี่ ต้องอย่างนี้ดิวะเออส่วนก็เป็นราชาเกลือและระหว่างที่ผมกำลังเปลี่ยนดาบอยู่นั้นก็มีน้องคนหนึ่งมาโชว์อภินิหารบอกว่าพี่นี่ผมได้โยรู้เล็กด้วยนะพี่เมื่อกี้ผมตีผมตีตัวเดียวเองพี่ ไอ้เชี่ยนี่แม่งกูจะฆ่ามันสักวันหนึ่งคอยดูมาที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนี่ครับผมทีมงานของเราสามคนนะฮะไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันแต่เขาจะมาช่วยเรา let's go ไม่รอช้ามาดูที่ทีมนี้จะฟาร์มเร็วหรือเปล่าครับผมฟาร์มเร็วไม่เร็วไม่รู้ขอได้โยรูเล็กก็พอนะพี่นะโอเคนะรับ ally ก่อนน้องก็บอกไม่งั้นเดี๋ยวกูตบมึงตาย ไม่ใช่กูตบเขาตายนะมันจะตบกูตายเพราะมันเล่นมันก็เล่นโคตรโหดเลยพวกเนี้ยโอเคพร้อมแล้วครับพี่เสกเลยเสกเลยทีมงานสาขานี้ถือว่าดีฮะมีการดูดให้ดูด้วยเออดูดแล้วให้เราฟันเล่นเลยแม่งโคตรจริง โอเคนี่ฮะใกล้ตายแล้วโอเคกูก็จับแล้วก็แทงยับยับปังเรียบร้อยฮะหายแล้วก็ตีพ่นไฟนาคีพ่นไฟปื้มเรียบร้อยเนี่ยฟันฟันเรียบร้อยครับผมเออไม่ดอก ชีวิตตัวต่อไปแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะกูก็ฟันยับยับฟันยับยับตัวนี้ต้องมาแล้วอ่ะนี่ก็หลายตัวแล้วเนี่ยสามสี่ตัวแล้วพี่เฮ้ยมันต้องมาแล้วมึงจะหายากอะไรขนาดนั้นมึงไม่ใช่เคียวนะเฮ้ยมึงไม่ใช่คิงสักกะสีนะเออเกมนี้มันต้องของออกง่ายดิครับพี่ฟันฟันมาเรียบร้อยเรียบร้อยยังยังฮะปังโอ้โหไม่ดอกไม่รอช้ามาตัวต่อไปเลยเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปไม่ใช่อะไรละฮะกว่าแม่งจะได้ก็ยากอยู่เหมือนกันเอาฟันเลยละกันตัวนี้ติดอยู่ในแท้งน้ำกูก็ฆ่ามันโอเคไม่ดอกหลังจากนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ยาวๆที่ผมตีมานะฮะไม่รู้ว่ากี่สิบล้านตัวกว่าแม่งจะ drop อันนี้ไหม drop ครับโอ้ กูจะบ้าตายอะไรครับเนี่ยน่าสงสารจริงๆเกเรซินมึงเนี่ยแม่งเอ้ยกว่าจะได้สักตัวก็ไม่ได้โอเคไปที่อันต่อไปเลยละกันเปิดมากระซับไม่ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้โอเคผูกคอดีกว่าตัวต่อไปก็เอาไม่ได้อีกแล้วครับตัวนี้ไม่รู้อัดมาทำไมเหมือนกันเมื่อไหร่จะได้สักทีวะเนี่ยหรือว่ากูต้องเลิกอัดวะท่านผู้ชมเออเลิกอัดคลิปเนี่ยน่าน่าน่าจะได้โอเคตัวต่อไปก็เหมือนเดิมครับผมไม่ drop อีกแล้วอะ โอเคก็ตัวต่อไปกันยาวๆครับผมไม่ได้อีกแล้วเหมือนกันตัวนี้เกลือแดกเกมมิ่งสุดยอดจริงเออฉายานี้เนี่ยกูต้องบอกมึงยิงมาที่ตัวต่อไปฮะลินดามึงก็เจอหน้ากูทุกวันกับไอ้ก็กินคือทอดตัวนี้ก็ไม่ drop เช่นเคยครับผมท่านผู้ชมท้อแท้และชีวิตผมท้อแท้โอเคมายังมามาตัวต่อไปตอนนี้ผมใช้เคียวเลยฮะใช้เคียวก็ยังไม่ได้ครับท่านผู้ชมผมคิดว่าเลิกใช้โยรู้แล้วมันอาจจะได้ไงเออสายมูเหมือนกันได้กูเนี่ยเอออาจจะเป็นแบบเป็นเคล็ดอะไรเงี้ยแบบถ้าใช้เคียวอาจจะได้ไงนี่กูผมก็ใช้เคียวเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมแหละฮะไม่ได้เหมือนเดิมกูว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับอาวุธที่กูถือแล้วแหละเออกูก็สับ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 ไปเลยสับรัวๆสับสับสับแม่งก็ไม่ drop เหมือนเดิมเลยฮะท่านผู้ชมมันตัวเนี้ยวาคิลี่เหมือนเดิมเลยแม่งไอ้กูจะตั้งร้านค้าวาคิลี่ขายได้แล้วบ้างเนี่ยมึงดูดิกูได้เป็นสิบล้านอันที่ขายในตลาด Roblox เนี่ยกูน่าจะรวย Robux แล้วตอนเนี้ยได้สิบล้าน Robux แล้วท่านผู้ชมเอ้ยเออร้อยได้แกหุกเลยมึงนี่แม่งเอ้ยออกยากเปรตอะไรกันนั้นก็ฟันฟันฟันยับยับฟันยับยับปากบุกบักบุกบักซัมเบ้มึงอะไรมึงจะอึดอะไรขนาดนั้นไอ้หนุ่มฮะออกมาได้แล้วนะโอเคครับผมไม่ drop อีกแล้วและหลังจากนั้นผมก็ไม่อยากจะอัดคลิปอีกเลยครับผมแต่ว่าผมก็ยังตีลินดาอยู่ผมก็ประกาศรับใน Discord นะตีไปมากกว่ายี่สิบตัวและแล้วมันก็ drop ฟักทีเย้ หมายยังแม่กว่าจะ drop ล่อไปเกือบห้าสิบตัวเลยมั้งไอชิบหายไม่รอช้ากลับมาที่โลกหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมมาเอ้ยได้เวลาแล้วครับผมที่เราจะฟาร์มดาบเล่มนี้ ดาบอันเล็กแค่นี้มันจะเจ๋งเจ๋งอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริงอะโอ้เล็กแค่นี้โอ้ hitbox แม่งเอ้ยไปเราไปหาลิงกิงคองกันดีกว่าเพื่อนรักเราสมัยตอนเด็กๆ มาแล้วจ้าพี่จ๋าแต่ก่อนอื่นขอนี่เลยครับผมสุ่มผลก่อนเป็นการแก้เคล็ดนี่มาดูดิเราจะได้ผลอะไรเปิดมาปั๊บก็ไปเฮ้ยผลอะไรเฮ้ยโอ้เกี่ยวปัดมาเลยนะพี่เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเผื่อใครจะมาเอาหวัดดีเพื่อน love พี่มาแล้วจ้าน้องจ๋าแม่ไม่ได้เจอกันนานนี่กูเอานี่เลยครับผมมีดเล่มระบาดเอามาให้มึงดูทีเดียวตายอีกแล้วโอ้ยตัวตั้งใหญ่ โดนมีดทีเดียวตายเหมือนเดิมเลยมึงนะเนี่ยเปิดซิงก่อนเลยฮะต่อไปก็มาเยี่ยมคุกอิมเพลดาวกันหน่อยละกันพี่อยู่กันครบไหมเนี่ยอ้าวโอ้อยู่กันครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตานะพี่ของพี่ได้ดาบเล่มยาวจังเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยเล็กสั้นขยันแทงครับผมเนี่ยว่าจวดจวดจวดมาเลยวอเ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 นี่ยนี่เลยครับผมอายุเลยดีวอเอเอเลยนี่ก็แทงแทงยับยับแทงวอเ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 อใครมันเป็นคนคิดเพลงเหี้ยนี่วะตายยกคุกเลยครับผมไปย้ายที่กันดีกว่า warp มาที่นี่เลยครับผมสถานที่น้ำแข็งวันดีลุงเลลี่ขายตูดอยู่ไหมเนี่ยช่วงนี้สงสัยจะไม่ขายแล้วครับผมตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะพี่นะขายอยู่ตั้งนานแล้วตูดบานหมดแล้วกู ไม่ไม่คลิปกูจะติดเหลืองไม่เนี่ยโอเคนี่มาฟันลิงกอริลล่าไม่ใช่ไม่เยติเอ้ยเยตูดเออถูกแล้วมาที่สวงสวรรค์เกาะลอยฟ้ากันหน่อยครับผมมาดูที่ผลสายฟ้าจะโดนไอ้นี่เนี่ยปราบได้หรือเปล่าครับผมนี่ดาบเล่มเล็กเล็กสั้นขยันแทงเหมือนเดิมกระบองเอเนลก็ยังเอาไม่อยู่แล้วกูบอกเลยตายโหงทันที ว้าวแข็งแกร่งเหลือเกินมีคนจ้างให้ผมมาแทงลุงข้างบ้านฮะเขาบอกว่าอยู่มาแปดปีแล้วไม่ออกสักทีเจอดาบเล่มนี้ไปหน่อยแล้วกันนะลุงนะอยู่มานานแล้วจะมาอยู่ทำไรแถวนี้ร้อนก็ร้อนนะพี่นะเออตายไปเลยโอเคชาวบ้านแต่ดีครับผมปราบมาแล้วนะเออแม่งตายตายไปสักทีวินมาที่โลกที่สองกันหน่อยแล้วกันฮะมาเจอนี่เลยครับผมโดฟามิงโก้ตัวจริงเสียงจริงดูที่เจอดาบนี้มันจะเอาไหวหรือเปล่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยกว่าจะฆ่าตายแล้วตัวเนี้ยนานเลยโอ้แปลงร่างไปร่างสองแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยยึดพี่ทำอะไรแน่เงี้ยดูดาบพี่ด้วยนะจ๊ะน้องจ๋านี่ฟันแทงแทงโอ้เฮ้ยเก่งเหรอเก่งเก่งอ่ะโอ้ยโดนโดนอีกแล้วฟันฟันเบาๆก็พอนี่เป็นไงโอ้โห mastery คือเต็มจอ ว้าวแบบนี้ก็ใช้ skill แรกได้เลยหรือเปล่าไหนมาดูดิได้ยังอุ้ยยังไม่ได้และระหว่างเดินเล่นไปที่อื่นนะฮะอยู่ๆก็เจอวัยรุ่นนัก พี วี พี อยาก พี วี พี ก็ผม <laughs> มึงดูดาบกูด้วยน้องกูไม่มี skill เลยนะเฮ้ยอย่าเลยโอ้มันเอากูแล้วหนีดิครับรอเป็ดอะไรแม่งก็ใช้ผลก็ไม่ได้ผลก็มีแต่ผลประตูอย่างนี้หนียังไงละเนี่ยโอเคเดี๋ยวรอจังหวะดีๆใช้ผลประตู warp หนีดีกว่านี่แต่ต่อยมันหน่อยแล้วกันแต่ต่อยก็ไม่โดน กูไม่ใช่นัก พี วี พี น้องเฮ้ยปล่อยกูไปเถอะโอ้มันใช้น้ำแข็งซะด้วยโอ้ยมันแช่แข็งกูแล้วเอา กูจะตาย warp เลยปั๊บหายไปจุ๊บโอเคเรียบร้อยเอ้ามันจะตามกูมาอีกก็ไม่นะพี่นะชิบหายแล้วไปหนีเล่นเลยเกเรซินด้วยออกกูแล้วโอ้โอ้ยวอยเอเลยวอยเอแล้วกูจะตายโอยเอ warp มาโลกสามมาตีบิ๊กมัมดีกว่าฮะมาดูที่ดาบบิ๊กมัมกับดาบนี้ใครจะโหดกว่ากันแต่มันฟันกูแรงกว่าครับผมตายโหงทันทีแต่ก็ยังดีที่มีคนมาช่วยเราขอบใจมากๆนะน้องนะดาบกูนี่มันกากจริงๆเลยกว่าจะได้ skill แรกแม่งเอ้ยล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่ฟันฟันกูตาย กูตายอีกแล้วพี่เฮ้ยเอาเอามันหน่อยเอามันได้ตายเลยโอ้ยบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสามอย่างนั้นหรือเฮ้ยคิดว่ามันเก่งเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอไหนกูมึงยังไม่ตายอีกเหรอพี่โอ้ยกูกูจะตายนี่แหละกูจะตายกันไปไอ้บันไดทางขึ้นมันนี่แหละพี่โอเคเรียบร้อยได้แล้วว้าวได้แล้วฮะ skill แรกเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไร น่าจะเป็น skill ที่เก่งเจ๋งอย่างแน่นอนไหนมาดูขอทดทดลองไอ้พวกนี้เลยละกันไหนหาก่อนนี่เลยครับผมกด Z ปั๊บขาปุ๊บแทงยับเลยโอ้ย อุ้ยลำได้หรือเปล่าเดี๋ยวดาบเนี่ยฮะว่ามันคล้ายๆฟอร์เรนเหมือนกันนะเนี่ย เออเดี๋ยวขอรับอีกทีนะพี่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งออก skill ผมโอเคพร้อมแล้วชาร์จปุ๊บแล้วก็แทงเอาไม่โดนเอาชิบหายแล้วและแล้วตอนนี้ผมก็ฟาร์มบิ๊กมัมจนผมมี mastery สองเก้าเก้าและขาดอีกแค่ตัวเดียวโอเคเรียบร้อยแล้ว mastery สามร้อยแล้ว ใช้ skill ที่สองได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเท่หรือเปล่าสำหรับ skill ที่สองแต่มาดู skill แรกกันอีกรอบหนึ่งพุ่งแล้วก็แทงนี่ skill X จะลำก็ได้นะมาดูลำหรือเปล่า skill X ไงโอ้ ปั๊บนี่ครับผมโอ้ยวาไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ฟันนะฮะเออเข้าไปอัดตูดนี่เองเออกูชอบกูชอบเออแทงไปก่อนนะฮะเออ combo มันเฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวมาลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะเออนี่ครับผม warp ไปอยู่ด้านหลังแล้วกระซิบข้างหูแล้วก็แทงป้างเรียบร้อยโอเคฮะนี่แหละครับผมคือดาบที่หายากชิบหายบางคนอาจจะตีตัวเดียวได้ส่วนกูตีไปมากกว่าห้าสิบตัวใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับ Blox Fruits ก็รออัปเดตต่อไปกันอยู่นะจ๊ะหรือมีอะไรที่อยากให้เกเรซินมาเล่น Blox Fruits ก็บอกกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายซื้อเสื้อกูด้วยไปแล้วจ้าว้าว
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป